ถ้าคุณเป็นคนรุ่นใหม่ ที่อยากประสบความสำเร็จและรวยเร็วขึ้น ฟังวรัทภพพอดแคสต์ สวัสดีครับ ผมวรัทภพ รชตนามวงษ์นะครับ เป็นผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจมาแล้ว 14 ธุรกิจทั้งในไทยและในจีนนะครับ มีประสบการณ์มากมายมาแบ่งปัน ผมเองเนี่ยก็มีคลิปวิดีโอทาง YouTube ทุกวันนะครับ ถ้าใครที่ฟังพอดแคสต์แล้วยังไม่เคยดูวิดีโอผมก็สามารถเข้าไป Subscribe ใน YouTube ได้นะครับ โดยหาคำว่าวรัทภพ รชตนามวงษ์ส่วนพอดแคสต์เนี่ยผมจะทำสัปดาห์ละ 1 ครั้งนะครับ แล้วก็อาจจะมีแตกต่างจากวิดีโอนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าพอดแคสต์เนี่ยจะเหมือนเป็นการเล่าเรื่องนะครับ ที่บางครั้งเอาลงในวิดีโอไม่ได้นะครับ ในวันนี้เป็น EP 16 ครับ มีชื่อว่า เข้าใจคนจีนมากขึ้น จะมีโอกาสทำให้คุณรวยมากขึ้น วันนี้ผมเปิดหัวมานี่คือกะจะพูดเรื่องคนจีนเน้นๆเลยนะครับ <laughs> เพราะว่า ตั้งแต่ EP 15 นั้นแล้วนะครับ ที่ผ่านมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมก็บอกไว้แล้วครับว่าคุณทำธุรกิจทำอะไรเสร็จ คุณแข็งพอแล้วนะครับ แล้วก็ควรจะบุกจีนนะครับทำสินค้าบริการเพื่อบุกจีน เพราะว่าจีนก็ เป็นคนเอเชียเหมือนกันนะครับ แล้วก็อยู่เหนือประเทศไทยนิดเดียวเองนะครับ แล้วก็อีกไม่นาน ประเทศจีนก็เป็นอันดับหนึ่งของโลก ทางด้านไม่ว่าจะเป็นอำนาจทางการทหารหรือว่าจะเศรษฐกิจนะครับ พอพูดถึงเรื่องคนจีนเนี่ย หลายคนจะทำหน้าเบ้เลย เหมือนแบบว่าไม่เอานะฮะขยะแขยงนะครับ เวลาผมทำคลิปเกี่ยวกับ คนจีนหรือว่าประเทศจีนนะครับ ก็จะมีบางคนนะครับ ไม่ได้บอกทุกคน บางคนก็จะไม่ทันดูคลิปเลยครับ ไม่ทันดูเลยว่าสถานที่เขาสวยงามยังไง วัฒนธรรมเขาสวยงามยังไงนะครับบ้านเมืองเขาสะอาดยังไง เขาไม่ทันดูเขาเห็นว่าจีนปุ๊บเขาก็จะมาคอมเมนต์ทันทีว่า กูไม่เอาเนี่ยบางทีก็หยาบๆด้วยก็มีนะ คือไม่เอาหรือว่าแบบผมพูดเรื่องนักท่องเที่ยวจีนนะครับที่มาเที่ยวไทยนะครับเขาก็จะบอกว่าไม่ต้องมา ก็เขาก็ไม่ได้ผิดนะครับ เพราะผมรู้ครับว่าตอนเนี้ย สื่อเป็นส่วนสำคัญเลยที่จะทำให้คุณเข้าใจคนจีนผิด นะครับ คือถ้าพูดถึงเรื่องสื่อเนี่ยนะครับ ผมยังไม่ต้องพูดว่าสื่อเขาสื่อออก เรื่องคนจีนเป็นยังไงบ้าง ผมแค่เอาเรื่องที่ประเทศไทยนะฮะ เรื่องอะไรที่มันไม่ดีอะนะครับ สื่อออกไปปุ๊บคนแชร์แบบสนั่นเลยอะนะครับ แป๊บเดียวคนดูกันเป็นแบบเป็นล้านวิว เป็น10ล้านเป็นร้อยล้านวิวสำหรับเรื่องที่มันไม่ดี เช่นเดียวกันครับ นักท่องเที่ยวจีนเข้ามาในประเทศไทยนะครับ เขาแล้วไปอะไรไปอึที่วัดร่องขุ่นใช่ไหมครับแน่นอนอึแล้วก็อาจารย์เฉลิมชัยเขาคงไม่ชอบถ้าเขามาอึที่สถานที่ของผมผมก็คงไม่ชอบนะ แล้วก็คืออาจารย์เขาก็บ่นปกติแต่ว่าการที่คนได้แชร์ออกไปครับมันออกสื่อแล้วก็ต่างคนต่างแชร์ต่างคนต่างแชร์ปุ๊บมันก็ คนก็ดูเยอะทั่วประเทศอย่างเงี้ยนะครับมันก็ทำให้ สิ่งที่ไม่ดีมันก็แพร่กระจายไปทำให้คนเข้าใจผิด นะครับ ที่จริงอ่ะการเข้าใจผิดเรื่องคนจีนนะครับสื่อเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเลย นะครับสื่อแสดงออกมานะครับทำให้มันเหมือนแบบ เราได้ยินได้ฟังปุ๊บหรือว่าดูแล้วเนี่ยทำให้เราคิดลบ กับคนจีนขึ้นมาทันที นะครับไอ้คำว่าคิดลบเนี่ยมันหนักหนามากเลยนะครับ คุณลองคิดดูเหมือนแบบใครไปทำอะไรผิดสักอย่างนะครับอาจจะเป็นเพื่อนคุณหรือว่าคนข้างบ้านคุณเนี่ยไปทำอะไรผิดสักอย่างหนึ่งคุณดูแล้วมันไม่เข้าตาคุณจะคิดลบกับเขาตลอดเลยนะซึ่งครั้งที่บางทีเขาไม่ได้ตั้งใจทำอะไรอย่างนั้นหรือว่าเขามีสถานการณ์อะไรบางอย่าง ที่ เขาต้องทำอย่างนั้น นะครับหรือว่าเรื่องคิดลบอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างสมมติว่าคุณเห็นรถยนต์น่ะคุณขับรถอยู่ดีปาดหน้าเราไปนะครับแซงขวาแล้วปาดหน้าเลี้ยวซ้ายไปวูบตรงนู้นเลย โอ้บางคนนี่คือขับรถตามเลยนะ ขับรถตามเลยก็ต้องแบบบีบแตรกันแบบสนั่นหวั่นไหวแล้วก็ ต้องเปิดกระจกด่ากันอ่ะและถ้าเกิดคนนั้นเขาด่ากลับไปด่ากลับมามันก็เลยมีการต่อยตีกันนะครับถ้ามีอาวุธก็คือใช้อาวุธฆ่ากันตายได้นะครับซึ่ง ผมว่าบ่อยครั้งเลยนะ มันไม่มีอะไรเลยบางครั้งเขาอาจจะรีบไงครับ เขาอาจจะรีบอะไรสักอย่างนะครับบางทีผมพูดง่ายๆเลยบางทีอาจจะปวดท้องด้วยซ้ำ <laughs> ปวดท้องอึเนี่ยแหละครับคือปวดท้องหนักอะนะฮะเพราะว่าผมเองก็เคยเป็นไงบางทีแบบคนเรามันท้องเสีย นะครับแล้วมันจะให้มาแบบอึราดกางเกงในรถเหรอนะครับมันก็คงไม่โอเคมั่งนะครับผมก็ต้องรีบไปหาปั๊มน้ำมันนะครับและปั๊มน้ำมันผมรู้ว่ามันอยู่ตรงนั้นนะผมเลยต้องจำเป็นต้องตัดหน้ารถบางคันนะครับผมจะมาขับรถอยู่เฉยๆแล้วก็ปล่อยให้อึราดใส่กางเกงแล้วก็เหม็นเต็มรถก็คงเป็นไปไม่ได้ ใช่ไหมครับหรือว่าเขาอาจจะมี คนป่วยอยู่ในรถหรือเปล่านะครับหรือว่ามีธุระด่วนจริงๆที่จะต้องรีบกลับไปจัดการเช่นลืมปิดแก๊สที่บ้านหม้อต้มอะไรอย่างเงี้ยนะครับต้องรีบกลับไปด่วนเดี๋ยวไฟไหม้บ้านอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็คุณก็ไปขัดจังหวะเขาเขาก็หงุดหงิดอยู่แล้วนะที่เขาแบบต้องรีบกลับมันก็กลายเป็นทะเลาะกันก็ยุ่งเป็นเรื่องราวใหญ่โตนะครับอันนี้คือการคิดลบนะครับโดยที่ไม่รู้ว่ามันเกิดเหตุอะไรมาก่อนนะครับคนจีนของคนจีนก็เหมือนกันน่ะคุณไปเจอสื่อคุณคิดลบไปแล้วว่าแม่งสกปรกว่าคนจีนนะครับเสียงดังนะครับอะไรพวกเนี้ย ดังนั้นเวลาคุณไปเจอคนจีนจริงๆแล้วเขาเสียงดังอ่ะ มันก็กลับกลายเป็นว่าคุณคิดลบอยู่แล้วไงคุณก็คิดว่าอ๋อเสียงดัง น่ารำคาญว่ะนะครับเหมือนที่คนอื่นพูดจริงๆเลยไม่น่าเข้ามาเที่ยวในไทยเลยอย่างเงี้ยนะฮะมันก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยไงอันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างนะครับก็คือการเข้าใจผิดนะครับจากสื่อเริ่มต้นจากสื่อเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ไปคิดลบโดยไม่ลองคิดดูดีๆว่า พวกเขาอ่ะเป็นยังไงกันแน่ ผมก็เลยทำพอดแคสต์ EP 16 นี้มานะครับให้คุณเข้าใจคนจีนมากขึ้นนะครับซึ่งผมไม่ได้บอกว่าคนจีนดีอ่ะนะฮะเขาก็มีข้อดีข้อเสียคนไทยก็มีข้อดีข้อเสียเช่นเดียวกันเพียงแต่ว่ามันมาจากคนละประเทศประวัติศาสตร์วัฒนธรรมมันแตกต่างมันก็เลยมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันนะครับ ผมจะลองไปที่เรื่องเกี่ยวกับชีวิตก่อน นะครับเสียงดังเลยฮะ เรื่องการใช้ชีวิตประจำวันเสียงดังเนี่ยจริงหรือเปล่า ผมบอกเลยนะครับว่า มันก็จริงสำหรับบางคนนะคือพื้นฐานโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเวลาอ่านออกเสียงนะครับ น้ำเสียงของคนไทยจะนุ่มนวลและก็เบากว่าน้ำเสียงของคนจีนนะครับเพราะเวลาพูดภาษาจีนเนี่ย มันเสียงมันจะออกมาจากคอนะครับถ้าคุณพูดเบาเสียงมันไม่ไปไงเสียงมันจะไม่ได้ยินนะครับดังนั้นการออกเสียงภาษาจีนมันเลยทำให้ฟังแล้วมันไม่ลื่นหูเสียงมันจะทุ้มจะใหญ่และดังกว่านะครับอันนี้มันก็จริงส่วนหนึ่งผมลองพูดภาษาจีนให้ฟังสักประโยคแล้วกันนะครับสมมติว่า สักคำแล้วกันสมมติว่าเราพูดคำว่า ฉัน เนี่ยแล้วก็ฉันเฉยๆใช่ไหมครับถ้าเป็นภาษาจีนเป็นอะไรฮะหวอ แปลว่าฉันไง หวอเห็นไหม นี่ผมไม่ได้ตั้งใจทำให้เสียงใหญ่นะ คือถ้าผมพูดคำเดิมนะแล้วผมทำให้เสียงเบาลงนะหวอ หวอ มันเบาไปเลยนะคือมันไปค้างอยู่ในคอไงครับ เสียงของเวลาคนจีนพูดเสียงมันจะอยู่ตรงลิ้นอยู่ตรงกกลิ้นตรงคอนู่นน่ะ ถ้าไม่พูดดังออกมามันเสียงมันจะไม่ชัด แล้วมันก็จะไม่ได้ยินด้วยนะครับของไทยอ่ะให้เราสังเกตเวลาเราพูดอ่ะเสียงมันมาอยู่ข้างหน้าปากนี่มาอยู่ปลายลิ้นนะครับงั้นเราพูดเบาๆเสียงมันก็ออกมาแล้วนะครับอันนี้ก็อย่าไปโทษกันเลยนะครับว่าเขาทำไมต้องเสียงดังแต่เสียงดังอีกอย่างหนึ่งนะครับที่มันดังจริงๆอ่ะเวลาเขามาเที่ยวไทยอ่ะเขารวมตัวกันนะครับมากับทัวร์อย่างเงี้ยนะครับโอ้โหยิ่งกับทัวร์ยิ่งร้ายเลย20 30 40 40คนเนี่ยมา1บัส เวลาพูดกันคนนึงกลุ่มเล็กๆ 4-5 คนครอบครัวพูดกันปุ๊บไอ้อีกข้างๆก็พูดดังมันก็แย่งกันพูดไปแย่งพูดมาแล้วก็ไปตื่นเต้นเจอของฝากโอ้ยอันนั้นทุเรียนไว้อันนี้ไอ้มะม่วงอย่างเงี้ยนะฮะหรือว่าโอ้ยไปเจอวัดอันนั้นไว้วัดนั่นวัดนี่นะครับโอ้ยสวยงามจังเลยวัดพระแก้วหรือว่าอะไรเงี้ย สวยงามเขาก็พูดกันมันก็เลยเสียงดัง มันก็ให้คุณลองจินตนาการเหมือนเราไปเที่ยวอ่ะที่อื่นเที่ยวต่างประเทศอ่ะนะฮะ แล้วเราไปกันเยอะๆอ่ะนะครับยิ่งไปกับคนที่แบบว่าสนิทมากๆเช่นกับเพื่อนอย่างเงี้ยไปกัน 6-7 คนน่ะคุณคิดว่าคุณค่อยๆพูดหรือเปล่า มันไม่ใช่นะเวลาเราพูดกันยิ่งคนพูดมันแย่งกันไปแย่งกันมาแล้วสนุกไงเที่ยวอ่ะเที่ยวมันก็สนุกไงมาพูดแบบ กระซิบมันก็ไม่ได้มันพูดมันก็ต้องเอ้ยตรงนั้นสวยตรงนี้สวยเอ้ยถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยเอ้ยฉันถ่ายก่อนคนเธอถ่ายที่หลังพูดไปพูดมาหัวเราะแซวกันเพราะฉะนั้น นักท่องเที่ยวไม่ว่าประเทศไหนอะเสียงมันจะดังกว่าปกติอยู่แล้วเวลาไปเที่ยวอะนะฮะแต่นะคนจีนเนี่ยมีน้ำเสียงที่ใหญ่กว่าดังกว่าของเราอยู่แล้วแล้วมาเที่ยวอีกมันก็เลยยิ่งทำให้เสียงดังขึ้นไปอีกนะครับ สรุปก็คือเรื่องเสียงดังเนี่ย พื้นเพการออกเสียงมันดังของเขาดังกว่าของเราอยู่แล้วนะครับแต่ว่าที่มันดังมากกว่านั้นก็คือตอนไปเที่ยว ถ้าคุณลองไม่ได้ไปเที่ยวนะมันจะมีแค่บางคนเท่านั้นแหละที่เสียงดังนะครับมันไม่ได้ว่าทุกคนจะเสียงดังทุกคนนะครับสำหรับคนจีน ต่อไปเรามาพูดถึงเรื่อง ความสกปรกนะครับก็เหมือนวัดร่องขุ่นที่ไปอึนะครับที่มี นักท่องเที่ยวพาเด็กไปอึนะครับตรงแบบ ข้างถนนนั่นเลยอะนะครับไอ้นี่ก็คือเรื่องจริงอีกครับ แต่อย่าเพิ่งตกใจนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าทุกคนก็เป็นนะ มันเรื่องจริงสำหรับ คนจีนที่มาจากชนบทครับหรือว่ามาจากบ้านนอกอะนะครับ รวมถึงคนแก่ด้วย นะครับ ผมพูดถึงชนบทก่อนละกันนะครับชนบทเนี่ย คือประเทศจีนคุณเห็นอย่างเงี้ย คือค่าเฉลี่ยต่อหัวเขารวยกว่าคนไทยนะแต่ว่าคนชนบทที่แบบว่าลำบากมากๆไม่มีอันจะกินก็เยอะอยู่นะครับเพราะว่าเมืองที่เป็นเกษตรกรรมนะครับชนบทที่อยู่แบบภูเขาหรือว่า รอบนอกๆที่ทุรกันดารเนี่ยยังมีเยอะนะครับและคนมันก็จะแบ่งเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านเหมือนประเทศไทยลงไปต่างจังหวัดมันก็จะมีหมู่บ้านหมู่บ้านนั่นหมู่บ้านนี่นะฮะที่ไม่ได้อยู่ในตัวเมืองอะลักษณะคล้ายๆกันนะครับแล้วก็หมู่บ้านมันไม่เจริญไงดังนั้นส้วมของเขายังเป็นส้วมซึมที่ไม่ได้มีน้ำราดอะนะครับส้วมซึมก็หมายความว่า ไปอึแล้วกองกองกันไว้แล้วเขาค่อย ตักไปทำเป็นปุ๋ยทำเป็นอะไรก็ช่างอะนะครับตักเป็นปุ๋ยหรือว่าเอาไปทิ้งฝังดินหรือว่าปล่อยให้แห้งไปอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นเข้ามาจากชนบท ที่ยังไม่ได้พัฒนาการเรื่องส้วมอะ เวลาเขาคือ เขาไม่ได้มีปัญหาแค่ใน ต่างประเทศหรือว่ามาเที่ยวไทยนะเขามีปัญหาเวลาเขาเข้าเมืองเขาก็มีปัญหานะเมืองในจีนนะ แค่เขาเข้าเมืองในประเทศจีนเพื่อไปทำธุระอะไรก็ช่างเขาเข้าห้องน้ำเขาก็ไม่ลาด นะครับคนพวกเนี้ยนะครับไม่ต้องโทษว่าเขามาที่ไทยแล้วไม่ลาดนะครับเขาไปที่ไหนเขาก็ไม่ลาดไอ้คนไม่ลาดคือเขาไม่ลาดอยู่แล้วนะครับไอ้คนที่ลาดเขาก็ลาดตลอดนะฮะ และอีกกรณีหนึ่งก็คือคนแก่ครับ คนแก่เนี่ยก็คือเขาแก่แล้วไงเมื่อก่อนประเทศจีนมันลำบากมากเมื่อ20 30 40 ปีที่แล้วอ่ะคนแก่ที่อายุประมาณ60 70 80อย่างเงี้ย เขาก็เป็นส้วมซึมเหมือนกันไงลักษณะเหมือนคนชนบท แต่ว่าบางทีคนแก่เขาก็อยู่ในเมืองแล้วนะลูกหลานรวยแล้วเขาอยู่ในเมืองแล้วแต่บางทีเขาก็ยังติดอะบางทีออกไปข้างนอกแล้วเขาก็ติดเขาก็ลืมที่ว่าลืมลาดไงเพราะว่าเขาติดส้วมซึมมาก่อนนะครับถึงแม้เขาอยู่ในเมืองเขาไม่ใช่ส้วมซึมแล้วนะฮะแต่มันติดนั่นเองสรุปก็คือความสกปรกที่เกี่ยวกับอึเนี่ยก็มาจากคนชนบทหรือว่าคนรุ่นเก่านะครับ คนรุ่นใหม่เองรวมถึงคนที่อยู่ในเมืองเขาก็ ค่อนข้างรังเกียจคนพวกนี้เหมือนกันนะแต่เขาก็ทนได้ไงเพราะว่า คนจีนมันเยอะนะเขาก็ คือคนประเภทเนี่ยที่มันมีไม่เยอะแต่ว่า คนจีนมัน 1,400 ล้านคนนะครับ สมมุติว่าเป็นคนชนบทหรือว่าคนแก่ประมาณ 10% นะ100 กว่าล้านคนแล้วนะ140 ล้านคนเนี่ยเยอะกว่าประเทศไทย2เท่า แล้วทำไงครับมันก็เลยดูเหมือนเยอะไงนะครับคนจีนเองเขาก็เลยเฉยๆกับเรื่องพวกนี้นะครับเขาก็ คือเราจะแก้เรื่องพวกนี้ก็คือรอคนรุ่นใหม่โตขึ้นมาเรื่อยๆมันก็จะหายไปเองนะครับแล้วเดี๋ยวความเจริญมันก็พัฒนาไปทางชนบทซึ่งเดี๋ยวนี้ชนบทมันก็เริ่มเป็นส้วมแบบใหม่มากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับรวมถึงการถมน้ำลายบ้างอะไรบ้างเนี่ยมันก็ประเภทเดียวกับที่อือไปเรื่อยคืออยู่ในกลุ่มเดียวกันทั้งนั้นนะฮะ ต่อไปสำหรับความไม่มีมารยาท นะครับความไม่มีมารยาทเนี่ยก็แน่นอนครับก็เป็นเรื่องของคนชนบทกับคนแก่เหมือนกันนะครับซึ่งก็คือเขาอาจจะเรียนน้อยหรือว่าเมื่อก่อนคือแบบมันยากจนลำบากนะเขาก็เลยไม่รู้ว่ามารยาทที่ดีมันเป็นยังไงนะครับซึ่งที่จริงเราก็ไม่ควรไปว่าเขานะเพราะเขาไม่รู้จริงๆนะฮะ แล้วมันก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับการแซงคิวหรือว่าอะไรที่ไม่มีมารยาทเนี่ยอันนี้มันเรื่องจริงนะครับไม่ใช่แค่คนชนบทหรือคนแก่นะคนที่อยู่ในเมืองก็แซงเหมือนกันนะครับขับรถปาดหน้ากันแซงกันต้องรีบเข้า เพราะการแข่งแย่งกันนั่นเองนะครับ คุณไม่ต้อง ดูที่ไหนคุณดูประเทศไทยในกรุงเทพแล้วกันกรุงเทพเนี่ยถ้าคุณไปขับรถมันเขาก็แซงกันปาดหน้ากันเหมือนกันนะเพราะว่าอะไรรถติดไงรีบ ไม่แซงไม่แย่งที่จอดรถฉันก็จะไม่ได้ที่จอดรถ ไม่ปาดไปทางนี้เดี๋ยวฉันหลงทางแล้วขึ้นไปทางด่วนมอเตอร์เวย์ไปทางนู่นไปเสียตังค์เสียเวลาอีกตั้ง 3-4 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นปาดหน้าได้ต้องปาดเลยนะครับจอดรถได้ต้องจอดเลยลักษณะนี้ก็เหมือนกันก็คือคนจีนมันเกาะกลุ่มรวมกันเยอะมันก็แข่งขันกันสูงนะครับเพราะนั้นมันก็เลยเห็นว่าเขาชอบแซงคิวบ้างอะไรบ้างเนี่ยแต่อันเนี้ยรัฐบาลเขา คือค่อนข้างเอามาเป็นเรื่องระดับประเทศเหมือนกันนะเรื่องเกี่ยวกับมารยาทเนี่ยนะครับเขาต้องปรับกันเยอะเหมือนกันนะฮะ สูบบุหรี่อันนี้ก็คือ พวกคนจีนญี่ปุ่นเกาหลีอะไรพวกนี้สูบบุหรี่เยอะอยู่แล้วนะครับก็คือผมก็ไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรนะที่จริงคนไทยเมื่อก่อนก็สูบบุหรี่เยอะนะแต่ว่าหลังๆมาอาจจะเกี่ยวกับว่ากฎหมายเนาะไม่ให้สูบบุหรี่ที่นั่นที่นี่ปรับ 2,000 อะไรเนี่ยมันก็ช่วยได้นะครับผมช่วยได้ นะครับแต่สำหรับประเทศจีนเนี่ยต้องรอเขาเอาจริงเอาจังซึ่งตอนนี้เริ่มเอาจริงเอาจังแล้วนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยมีป้ายแต่ก็ยังสูบกันหน้าป้ายนะครับก็คนเขาเยอะนะกฎหมายมันต้องบังคับแรงๆคนถึงจะเลิกนะครับ เดี๋ยวนี้ก็คืออย่างคราวที่แล้วผมทำคลิปเกี่ยวกับรถไฟความเร็วสูงนะฮะในนั้นสูบบุหรี่ไม่ได้เลยนะถ้าสูบนี่คือเขาให้เข้าคุกเลยนะ คือต้องดูว่ามันไปกระทบกับคนหมู่มากแค่ไหนไงถ้าไปกระทบกับคนหมู่มากมากๆนี่เข้าคุกเลยนะครับเขาเขียนไว้ตรงนั้นเลยในประกาศในรถไฟฟ้าความเร็วสูงที่ผมนั่งมาจากลี่เจียงคุนหมิงนะครับตอนที่จะกลับไทย ก็แต่ตอนนี้เขาก็ยังสูบบุหรี่กันมากอยู่คงต้องรอรุ่นใหม่ๆนะครับเพราะว่าคนรุ่นใหม่ๆก็เริ่มสูบบุหรี่น้อยลงแล้วนะครับ ต่อไปถ้าเป็นเรื่องธุรกิจเนี่ยเขาเอาเปรียบเขาขี้โกงจริงหรือเปล่า ไอ้นี่มันก็จริงอีกเหมือนกันนะครับ แล้วส่วนใหญ่มักจะเป็น นักธุรกิจระดับ SME ด้วยซ้ำนะ <laughs> คือคนที่ทำธุรกิจใหญ่ๆไปอ่ะเขาจะมีความ เขาเรียกว่า ซื่อสัตย์มีความเป็นแบบเหมือนธรรมาภิบาลอ่ะเหมือนแบบ เพราะว่าพอทำธุรกิจใหญ่ถ้าคุณไปโกงคนอื่นเยอะๆไม่เอาเปรียบคนอื่นเยอะๆคนอื่นเขาจะ ไม่ร่วมมือด้วยไงเขาจะไม่อยากจะทำด้วยอ่ะแล้วเวลาทำธุรกิจใหญ่ๆ คุณไม่มีคนช่วยก็ไม่ได้ถูกปะ ยิ่งทำธุรกิจใหญ่แค่ไหนคุณก็ต้องมีคนช่วยมากเท่านั้นดังนั้นธุรกิจ SME อ่ะ เขาไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้นะครับคือคนช่วยนิดๆหน่อยๆ ก็พอแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องให้คนช่วยมากมายดังนั้นเขาเลยเอาเปรียบเขาก็เลยโกงนะครับซึ่งข้อนี้เราก็ต้องดูดีๆนะครับอย่าไป ไว้ใจเขามากนะครับซึ่งไอ้เรื่องนี้ผมก็ จะพูดไว้เกี่ยวกับคลิปวิดีโอที่เกี่ยวกับการทำการตลาดจีนใน YouTube ด้วยนะครับก็ต้องดูเองสำหรับคนที่ อยากทำตลาดจีนแล้วแบบจะ ทำยังไงเกี่ยวกับปัญหานักธุรกิจจีนเนี่ยเอาเปรียบหรือว่าขี้โกงเนี่ยนะครับ <laughs> เอาเปรียบขี้โกงหรือว่าขี้โกงก็คือบางทีก็ไปก๊อปปี้สินค้าของเราบ้างอะไรบ้างเนี่ยครับหรือว่าไม่จ่ายเงินไม่จ่ายอะไรเนี่ยเราต้องปิดช่องทางพวกนี้ไว้ทั้งหมดไม่ให้เขาโกงเราไงฮะถ้าพูดง่ายๆนะ ทีนี้ผมพูดแต่เรื่องอย่างนี้มาแล้วนะครับข้อดีเขามีอะไรบ้าง ข้อดีเขาก็มีนะครับเขารักพวกพ้องครับ เพราะเนื่องจากว่าประเทศจีนคนมันเยอะนั่นเองดังนั้นเวลาจะทำอะไรอะนะครับเขาก็กลัวเหมือนกันกลัวจะโดนหลอกกลัวจะโดนโกงกลัวจะเจอคนไม่ดีนะครับเพราะว่าคนไม่ดีเปอร์เซ็นต์นิดเดียวมันก็เยอะนะครับดังนั้นเวลาเขาจะทำอะไรเขาก็จะแนะนำเพื่อนเพื่อนต่อเพื่อนเพื่อนต่อเพื่อนไปเรื่อยๆเนี่ยเพราะนั้นพอเพื่อนต่อเพื่อนปุ๊บจะทำอะไรมันก็ไว้ใจกันไงนะครับเพราะ คนเรามันจะแนะนำเพื่อนอ่ะไม่อยากแนะนำไปเรื่อยไงนะครับกลัวไปแนะนำคนผิดก็เสียชื่อเสียงเสียภาพพจน์ของตัวเองใช่ไหมครับดังนั้นคนจีนมันเลยเกาะกลุ่มทำอะไรก็จะทำเป็นแบบเครือข่ายหรือว่าอะไรค่อนข้างจะแน่นกว่าคนไทยนะครับ แล้วเวลาไปไหนมาไหนนี่ก็จะฝากของกันเลี้ยงข้าวกันเนี่ยเห็นเป็นเรื่องปกติเลยนะครับเวลาถ้าคุณรู้จักคนจีนเนี่ยเขาจะเลี้ยงข้าวคุณอยู่ตลอดนะครับคุณต้องเลี้ยงข้าวกับเขาไปบ้างนะครับถ้าคุณมีเพื่อนคนจีนเนี่ยไม่งั้นมันจะดูเหมือนแบบคุณไม่เข้าใจวัฒนธรรมเขานะแล้วเวลาคุณจะเลี้ยงเขาไม่ให้คุณเลี้ยงนะเขาจะบอกปู่เย่าปู่เย่าไม่ต้องเลี้ยงนะ <laughs> ปู่เย่าปู่เย่าแปลว่าไม่ต้องนะครับแต่ที่จริงคุณต้องเลี้ยงนั่นแหละนะครับตามมารยาท เสร็จปุ๊บคนจีนเขาเคารพผู้ใหญ่นะครับ เขาเคารพผู้ใหญ่มากๆเลยคือ แม้แต่ในการทานข้าวอย่างเงี้ยนะครับก็จะต้อง ให้ผู้ใหญ่กินก่อนนะครับหรือว่าถ้าคุณมีเครื่องดื่มหรือว่าอะไรเนี่ยคุณก็ต้องตักให้ผู้ใหญ่เสิร์ฟให้ผู้ใหญ่ก่อนเรียงตามลำดับอายุเลยตักข้าวก็ต้องตักให้ผู้ใหญ่ก่อน นะครับเวลาไปไหนมาไหนก็ต้องเข้าไปเคารพผู้ใหญ่ก่อนพวกนี้นะครับของประเทศไทยที่จริงก็มีแหละแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็หายากแล้วนะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือวัฒนธรรมที่หลากหลายของประเทศจีน นะครับประเทศจีนเนี่ยมีถ้าพูดถึงแล้วมี30กว่ามณฑลนะครับที่จริงมันจะมีเขตปกครองพิเศษเขตอะไรเศรษฐกิจพิเศษอะไรไม่รู้แหละผมเรียกเป็นมณฑลทั้งหมดนะครับ30กว่ามณฑลน่ะ1มณฑลใหญ่พอๆประเทศไทยอ่ะ คุณคิดว่ามันจะหลากหลายเปล่าล่ะแต่ละมณฑลเขาจะมี วัฒนธรรมนะครับรวมทั้งที่จริงพูดภาษาจีนเนี่ยยังพูดในสำเนียงที่แตกต่างจากภาษาจีนกลางเลยนะ แล้วก็กินก็แตกต่าง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นอะไรที่น่าค้นหามากแล้วดูเหมือนแบบ แค่เที่ยวในประเทศจีนอย่างเดียวเนี่ยทั้งชีวิตก็เที่ยวไม่หมดนะครับ <laughs> แม้แต่ในประเทศไทยเองเนี่ย ผมว่าคนที่ฟังพอดแคสต์ตอนนี้อยู่เนี่ยผมว่าก็ไม่มีใครเที่ยวทั้งหมดในประเทศไทยผมเองยังเที่ยวไม่ครบเลยในประเทศไทยนะครับประเทศเล็กนิดเดียวและในจีนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย ผมชอบวัฒนธรรมเขามากครับโดยเฉพาะอย่างเนี้ยที่ผม แฟนผมอะนะครับอยู่ภรรยานั่นแหละอยู่ลี่เจียงนะครับลี่เจียงก็เป็นเมืองที่สวยมากและมีวัฒนธรรมที่ ผมว่างดงามอ่ะเป็นวัฒนธรรมที่งดงามแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวก็สวยนะครับมีภูเขาหิมะมังกรหยกด้วยมีเมืองโบราณที่เขาอนุรักษ์ไว้อย่างดีเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดเป็นเรื่องธุรกิจในข้อดีของเขาล่ะนะครับก็ข้อดีของเขาก็หมายความว่าไงครับถ้าคุณเป็นเพื่อนเขาแล้ว เขาก็จะไม่โกงคุณไงเห็นไหมเขาเป็นเพื่อนคุณแล้วหมายถึงว่าเพื่อนสนิทนะไม่ใช่บอกว่าคุณรู้จักไม่กี่ครั้งแล้วคุณก็บอกว่าเอ้ยอันนี้เพื่อนฉันแล้วแล้วเขาก็จะไม่โกงคุณไม่ใช่นะคือต้องสนิทแล้วจริงๆครับสนิทแล้วเหมือนเพื่อนสนิทจริงๆอ่ะ เขาจะช่วยคุณได้มากและก็จะเชื่อใจได้มากนะครับแต่ไม่ได้บอกว่าคุณจะไปเชื่อใจได้ 100% นะคุณก็ต้องมีวิธีตรวจสอบอยู่นะครับแต่ว่ามันจะไม่ต้องกลัวเหมือนกับแบบไอ ตอนแรกๆแล้วนะครับ คนจีนเขาเรื่องธุรกิจเนี่ยเขาขยันมากครับเขาทำงานเยอะกว่าคนไทยมากนะ อยากจะว่านักธุรกิจไทยเนี่ยทำงานเฉลี่ยสมมตินะวันละ 8-10 ชั่วโมง นะครับ แต่ว่าคนจีนเขาจะทำไปเลยนะครับ 12-15 ชั่วโมงเลยบางทีแบบ พูดงานอยู่นั่นน่ะนะครับโอ้พูดงานอยู่นั่นบางคนนี่พูดถึงที่1ที่2ก็พูดแต่เรื่องงานอยู่นั่นน่ะสำหรับนักธุรกิจนะแล้วก็เข้าไปหลับอ่ะ 7-8 ชั่วโมงตื่นขึ้นมาก็คุยงานละแทบจะไม่ได้พักผ่อนเลยอ่ะคือเอาง่ายๆคือนักธุรกิจจีนคือพวกบ้างานอ่ะ นะฮะคือพวกบ้างานคือถ้าไม่หลับอ่ะก็พูดเรื่องงานอย่างเดียวเลยนะครับดังนั้น นักธุรกิจของจีนเลยโตเร็วรวยเร็วนะครับแล้วก็ขยายธุรกิจได้เร็วนะครับและกล้านะครับพวกนี้กล้าเสี่ยงมากซึ่งที่จริงมันอันตรายนะพวกกล้าเสี่ยงเนี่ยแต่ว่าแน่นอนครับคนกล้าเสี่ยงมากมันก็มีโอกาสได้ผลตอบแทนมากใช่ไหมครับนักธุรกิจจีนก็ถือว่ากล้าเสี่ยงมากนะครับ และก็แน่นอนครับเขาทำงานเป็นทีมได้ดีกว่าเรา นะครับ เวลาเขาทำงานอะไรทีนี่คือเพื่อนๆช่วยกันเต็มที่นะครับดังนั้นมันมีหลายหัวหลายมือนะครับมันก็เลยทำให้ธุรกิจของเขาเติบโตได้อย่างรวดเร็วนะครับ เนี่ยครับใน EP 16 เนี่ยคุณก็จะเข้าใจคนจีนมากขึ้นแล้วนะครับที่จริงรายละเอียดมันจะมีเยอะมากนะครับพอดแคสต์เนี้ยก็อยากให้คุณเปิดใจมากขึ้นนะครับ ถ้าคุณอยากจะคอมเมนต์อะไรนะครับเกี่ยวกับพอดแคสต์เนี่ยนะครับเรื่องเกี่ยวกับคนจีนเนี่ยคุณก็ไปคอมเมนต์ ใต้วิดีโอที่เป็นพอดแคสต์ของ EP 16 นี้ได้ทาง YouTube นะครับหรือว่าคุณจะคอมเมนต์ทาง Facebook ก็ได้ Instagram ก็ได้ Twitter ก็ได้นะครับเพราะว่า ทุกๆวิดีโอหรือว่าทุกๆพอดแคสต์ที่ผม ได้ แชร์ออกไปเนี่ยก็จะอยู่ในทุกๆโซเชียลของผมเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิด ใครอยากหาโซเชียลของผมนะครับอยากจะไป ติดตามผมเนี่ยก็สามารถหาใน Google ที่เดียวเลยก็ได้ครับค้นหาคำว่าวรัทภพ รชตนามวงษ์จะมีเว็บไซต์ผมขึ้นมานะครับแล้วเว็บไซต์เนี่ยก็จะมีโซเชียลทุกอย่างเลยมีโลโก้กดโลโก้ไปก็สามารถเพิ่มผมเป็นเพื่อนหรือว่าตามผมได้แล้วทุกๆโซเชียลนะครับ แล้วคนที่กำลังฟังพอดแคสต์เนี่ยจาก แอปพอดแคสต์อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น SoundCloud Spotify Google Podcast นะครับหรือว่าจะเป็นApple Podcast นะครับหรือว่าจะฟังจาก Podbean อะไรก็ช่างนะครับ คุณอย่าลืมรีวิวให้ผมด้วยนะครับ ขอรีวิว5ดาวด้วยนะครับอันนี้ขอเลยนะครับเพราะผมจะได้มีกำลังใจทำพอดแคสต์ต่อๆไปนะครับฝากรีวิวให้ผมด้วยนะครับสำหรับ EP 16 ผมก็จบลงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วไปเจอกันใน EP 17 นะครับในสัปดาห์หน้าครับยังไงก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จและรวยเร็วขึ้นนะครับ สวัสดีครับ